สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมใหม่ๆนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ในคลิปนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการสอนในเรื่องของการตีแนวรับแนวต้านในโทรศัพท์มือถืออีกนะครับกับเว็บไซต์ Bitkub นะครับหรือว่าแอปพลิเคชัน Bitkub นั่นเองนะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในการซื้อขายนะครับเทรดสกุลเหรียญ Cryptocurrency ทั้งหมดเลยนะครับก็มีหลายเหรียญเลยนะครับหลักๆก็จะเป็น Bitcoin เนาะที่ต่างคนเนี่ยชื่นชอบนะครับในเหรียญนี้ โอเคนะครับก็วิธีการเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไปในคลิปก่อนๆเนาะก็สามารถคลิกดูใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมก็จะ แปะเอาไว้นะครับก็จะมีหลายคลิปด้วยกัน นะครับสอนในเรื่องของพื้นฐานนะครับว่าการตีแนวรับแนวต้านเป็นยังไงนะครับการซื้อขายนะครับผมแล้วก็การตี trend line นะครับแล้วก็รวมไปถึงรูปแบบของสามเหลี่ยมด้วยนะครับเป็นรูปแบบในการเข้าราคานะครับเป็นการดูว่าราคาเนี่ยมันจะมีทิศทางไปในแนวไหนนะครับก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังกันได้เลยนะครับใต้คลิปนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ เมนูต่างๆเนี่ยทุกคนน่าจะใช้เป็นอยู่แล้วเนาะไอ้พวกเมนูด้านบนตรงนี้นะครับหรือว่าด้านข้างตรงนี้นะครับเครื่องมือต่างๆเนี่ยก็ทุกคนน่าใช้เป็นกันหมดแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา สอนในเรื่องของ การตีแนวรับแนวต้านนะครับในโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโน้ตบุ๊กนะครับไม่ได้มีคอมนะครับอาจจะไม่ได้สะดวกในการดูในคอมพิวเตอร์ แต่เราอยู่กับมือถือเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับการตี trend line หรือว่าการตีแนวรับแนวต้านในมือถือเนี่ยก็อาจจะสะดวกกับทุกคนมากกว่านะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลย อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ โอเคนะครับอันดับแรกนะครับตอนนี้ผมก็เปิดมาอยู่ในสกุลเงินของ Bitcoin นะครับกราฟของ Bitcoin นั่นเองนะครับผมจะ ตีแนวรับแนวต้านนะครับใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะเป็น 1 ชั่วโมง คือในการตีแนวรับแนวต้านนะครับเราจะต้องดูก่อนว่า ระยะสั้นระยะกลางหรือว่าระยะยาวนะครับถ้าถือระยะสั้นเนี่ยก็ดู time frame น้อยๆเอานะครับในการหาจุดเข้านะครับแล้วก็จุดออกนะครับผมอย่างตอนนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยได้ทำการร่วงลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมจะตีให้ดูนะครับว่าในอนาคตเนี่ยมันกำลังจะไปถึงแนวรับตรงไหนหรือว่าไปถึงแนวต้านตรงไหนนะครับ โอเคนะครับผมใช้ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นแท่งเทียนได้นะครับ ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมันสามารถเปลี่ยนได้หลายแบบเลยนะครับ เป็นได้ทั้งแท่งเทียนนะครับ เป็นได้ทั้ง bar chart นะครับ แล้วก็เป็นได้ทั้งลาย ในเทคนิคในการดูเป็นลายอย่างเงี้ยก็มันก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ ปกติบางทีบางครั้งเนี่ยผมก็ใช้เทคนิคตรงนี้นะครับในการดู เพราะว่ามันสามารถเห็นแนวรับแนวต้านเนี่ยได้ค่อนข้างชัดเจนกว่าแท่งเทียน มันจะมองภาพออกได้ชัดเจนกว่านะครับ แต่เวลาเข้าราคานะครับ เราก็ไปเข้าในรูปแบบของแท่งเทียนนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นในรูปแบบของแท่งเทียนให้ดูก่อนเนาะ นี่ครับ candlestick นะครับ ตรงนี้ โอเค นะครับ 1 ชั่วโมงแล้วก็ย่อกราฟลงมานะครับ ย่อกราฟลงมา ณ ปัจจุบันนะครับ ก็ให้ตีไปเลยครับ ตูดที่ต่ำที่สุดนะครับ ตอนนี้ที่ไม่ได้รวมกับณราคาปัจจุบันตรงนี้นะ เราไม่ได้นับตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันยังวิ่งอยู่ มันยังไม่ได้แสดงตูดให้เราเห็นแบบชัดเจนนะครับ เราก็ มาเอาตรงนี้เลยครับ horizontal line นะครับ จิ้มมาแล้วก็วางไปเลย โอเค นะครับ ตูดแรกที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้ก็ จะเป็นตูดนี้ครับ ขยายนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ตูดแรกที่ผมเห็นนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือตูดนี้ นี่นะครับ ก็คือตูดตรงนี้นะครับ ไส้เทียนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ดูที่ตูดตรงนี้ อันนี้เป็นตูดแรกนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของแนวรับนะครับ ตรงนี้ ในภาพนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยคือแนวรับนะครับ และราคาปัจจุบันเนี่ยได้ทำการทะลุแนวรับลงมานิดเล็กน้อยนะครับผม นี่ และถ้าเกิดสมมุติว่ามันทะลุแนวรับตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ย ราคามันกำลังจะวิ่งไปไหนนะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูครับ เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ ไปดูว่าแนวรับต่อไปเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ โอเคนะครับ แนวรับต่อมานะครับ จะมีทั้งหมด 3 แนวด้วยกันนะครับ มาดูกัน มีแนวนี้ นะครับ ตูดนี้เนี่ยที่เราเห็นชัดเนี่ยฮะ ตูดแรกนะครับ ก็คือตูดตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ ตูดที่2นะครับ เลื่อนลงมา นี่ฮะ ตูดนี้ นะครับผม แล้วก็ตูดที่3นะครับ อันนี้ล่างสุดเลย ล่างสุดมาตรงนี้ นี่ฮะ หลักๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ย่อกราฟลงมาดูอีก ตอนนี้ราคามันก็กำลังพยายามวิ่งลงนะฮะ นี่ฮะ ราคาปัจจุบันเนี่ย เราสามารถคาดการณ์อนาคตได้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันทะลุตรงนี้จริงๆนะครับ ทะลุแนวรับตรงนี้เนี่ย มันก็จะมาที่แนวรับตรงนี้ต่อครับ จะมาที่แนวรับตรงนี้ต่อเนาะและในตอนที่เวลามันมาชนแนวรับแล้วครับมันจะมีการเด้งกลับของราคาเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเป็นการพักตัวของราคาในช่วงระยะเวลาหนึ่งเวลาที่เราจะ เข้าซื้อนะครับก็สามารถมาเข้าตรงโซนนี้ได้ นะครับโซนเส้นตรงนี้พอมันมาชนปั๊บนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้แล้วก็ถือไประยะเวลาสั้นๆนะครับอย่าถือนานนะครับตอนนี้ราคา Bitcoin นะครับกำลังอยู่ในช่วงราคาลงอยู่นะครับเราก็สามารถมาเข้าบายตรงนี้ได้ครับแล้วก็ออกสักประมาณบวก 1% 2% ก็สามารถออกได้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับเวลาที่เราจะดูแนวรับ นะครับแล้วเราก็หาจุดเข้านะครับจุดเข้าที่ผมมองไว้ก็คือน่าจะเป็นตรงโซนนี้ นะครับถ้ามันทะลุโซนนี้ไปอีกนะครับก็จะมาเส้นตรงนี้ ถ้าทะลุเส้นนี้มาอีกก็มาเส้นตรงนี้นะครับเราก็สามารถมา รอช้อนซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับผมคิดว่าตรงนี้อาจจะคนซื้อเยอะนะครับช่วง 490,000 เนี่ย นะครับช่วงตรงนี้เนี่ยคนอาจจะมาช้อนซื้อเยอะหน่อย ประมาณนี้นะครับผมก็พยายามฝึกกันดูครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้มัน บางทีมันสอนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทุกคนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะครับก็จะต้องทำการจินตนาการนะครับทำการฝึกฝนไปด้วยนะครับ มองกราฟให้ออกนะครับว่าอันไหนคือตูดของมันนะครับผมหรือว่าอันไหนคือหัวของมัน นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับคร่าวๆนะครับสอนสำหรับเบสิกคนที่ยังไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนเลยนะครับก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไป ใช้เป็นในรูปแบบของ เส้นลายนะครับแบบนี้ เป็นเส้นเดียวเลยนะครับถ้าเกิดเป็นเส้นแบบนี้เนี่ย มันจะบ่งบอกราคากลางนะครับมากกว่า การที่ใช้แท่งเทียนอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ยตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้เป็น แท่งเทียนเนี่ย ตูดของมันก็อยู่ตรงนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้มาเป็นลายเนี่ย ตูดของมันอยู่ด้านบนนี้ นะครับผมเพราะว่ามันเป็นราคากลางไงครับ เป็นราคาในช่วงโซนนี้ นี่เป็นราคาในช่วงโซนนี้ มันจะบอกเพียงแค่ราคาเปิดกับราคาปิดเท่านั้นนะครับผมมันจะไม่บอกไปถึงไส้นะครับไม่ได้บอกเหมือนละเอียดเหมือนไส้เทียนแบบนี้นะครับหรือว่าไม่ได้บอกละเอียดเหมือนพวกแท่งเทียนแบบนี้ แต่เราก็สามารถใช้ในการวิเคราะห์ได้นะครับเพราะว่าในการตีตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน นะครับเราลองกลับไปดูนะว่าถ้าเกิดเป็นลายเนี่ยมันอยู่ตรงนี้จริงหรือเปล่านั่นไงฮะเป๊ะเลยนะครับผม เราก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะครับ ก็สามารถบ่งบอกได้เหมือนกัน ลองย้อนกลับไปดูครับ นี่ฮะเห็นไหม อย่างตรงนี้มันก็จะเป็น2ตูดนี้นี่เป็นหลักๆเลยนะครับแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีตูดด้านล่างนะครับซึ่งตูดด้านล่างเนี่ยก็คือมันเป็นไส้เทียนถ้าเกิดเราใช้เป็น candlestick นะครับหรือว่าแท่งเทียนเนี่ยมันเป็นไส้เทียนนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้เป็นลายฉาดแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นตูดอยู่แค่โซนเส้นที่2ตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้ควบคู่กันไปได้ครับ ตรงนี้สามารถใช้ควบคู่กันไปได้ แต่เวลาเข้าเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เข้าไปด้วยแท่งเทียนดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะมีแท่งสีเขียวแท่งสีแดงเนาะที่เป็นการ confirm ว่าราคามันขึ้นหรือมันลงนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็น line chart แบบนี้ มันไม่ได้บอกนะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นแท่งเขียวหรือแท่งแดงนะครับผมอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ว่าสามารถใช้ในการหาแนวรับแนวต้านแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับมือใหม่ก็สามารถเอารูปแบบนี้เนี่ยไปฝึกฝนกันเองได้นะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคนึงครับที่เราสามารถหาแนวรับแนวต้านนะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ นะครับ ก็สอนวิธีการใช้ในเรื่องของ line chart ตรงนี้ไปด้วยนะครับ การที่เป็นเส้นแบบนี้เส้นเดียวนะครับ แล้วก็การตีแนวรับแนวต้านเนี่ยเส้นนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ลองเอาไปฝึกฝนกันดูครับ คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเอาไปลองฝึกฝนกันดูนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจเรื่องการเทรด Cryptocurrency ด้วยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็มีกลุ่มนะครับ กลุ่มที่ผมทำรวบรวมคลิปที่ผมทำการสอนมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกลุ่มเลยนะครับ เป็นกลุ่ม Open Chat นะครับผม ทาง LINE ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเช่นกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ